มีคนมานะ <laughs> ทำไมมันไม่ตาย ขอโทษอ่ะ โดนหาว่าโป๊ ไปเราไปเล่นกันดีกว่าไป let's go ไป อืม มันกลัว <laughs> โอเค โอเค นายเป็นใครล่ะ โอเค อืมอืม ไอ้ปาร์คเลยเองปาร์คโดนยิงตาย เว้ย
ไม่ได้แดกผมหรอก
Sorry sorry ขอบคุณนะป๊าเอาปืนมาให้พี่ขอบคุณนะครับล่อซื้อเปล่าล่อซื้อหมดนะหนูไม่ไว้ใจใครแล้ว เวลาที่หนูไว้ใจอ่ะหนูก็ชอบโดนฆ่าตายงั้นหนูก็ไม่ไว้ใจใครแล้วตายไปซะ พี่พี่หนูขอโทษอ่ะหนูขอโทษ โอ้ อีป้าตกใจหมดเลย น่ากลัว น่ากลัว ไปดีกว่าทุกคน let's go เกือบแล้วเหรอถ้าโดนลูกซองไปน่าจะไม่เหลือไม่เหลือหรอกเอาจริงเฟิร์นกลัวมากเลยถ้าเป็นลูกซองอ่ะกลัวแบบกลัวกลัวแบบกลัว
Okay.
นั่นแหละยืนอยู่บนเขาวุ้ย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 โอ้มันยิงล้อรถเฟิร์น เอาก็รถผมก็ยังซิ่งอะครับก็มาดิ ว้า รถยังซิ่งอยู่นะครับอืมมีรถส บอกด้วยครับอืม พี่ว่าหนูก็ห้าวไหมหนูว่าหนูก็หนูก็ห้าว ก็ห้าวเตอเฟิร์นเนี่ยมันห้าวจริงเลย จะตะโกนทำไม <laughs> รถโคตรซิ่ง อุ้ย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  ลงมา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  เฮียแล้ว เกือบไป แต่เฟิร์นว่าเฟิร์นอยากได้ scope ดีๆนะเดี๋ยวเฟิร์นไปดูก่อนเฟิร์นคิดว่าคงไม่น่ามีใครอะ เงี้ย <laughs> เออครับครับครับ เออทำไมมึงไม่ตาย ทำไมมึงไม่ตายตายเถอะ ตายเถอะก็ร้องตายเถอะ
ปวดหลัง
อืมเฟิร์นแน่เลยว่ะ โคตรสาย หน้ามันขาวๆโผล่มาจากแบบหญ้าพอดีอะ เหลืออีกสี่คนเองโหไม่มีกระสุนแล้วอ่ะ อีกสองคนเขาไปอยู่ไหนวะ เดินไปเลย อืมมันใจวะมันเขี้ยว โดนไปสิ ลูกกระสุนจะหมดอ่ะลูกกระสุนเฟิร์นจะหมดแล้วอ่ะ ไอ้นี่แม่งไม่โดนหัวสักทีวะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ นายนายยิงข้างหลังดีนายนายต้นไม้อืมคนมานะอันนี้ โดนแน่ไอ้ต้นไม้โดนแน่มาดูภาพกีฬามันๆดูมันยิงกัน นู่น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  <laughs> เออ ตายไปดีไอ้นี่มันงูตรงนี้มันคลองตรงนี้มาตั้งนานแล้วโอ้โหดูวงดิโอ้โห โอ้โหดูวงดิเฮ้ยแต่ชุดหนูเขียวอ่าเหมือนหนูจะรู้ว่าเหมือนหนูจะต้องได้แบบไอ้นี่นะชุดหนูเขียวดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอย่าเราขอโทษได้ปะ เฮ้ยเราขอโทษได้ปะเราขอโทษอ่ะ นี่ ขอโทษอ่ะ นี่ เฮ้ย
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวล่ะ
โคตรเท่เลยครับพี่ชายไม่ต้องกรี๊ดนะครับโหไม่ต้องกรี๊ดนะครับไม่ต้องกรี๊ด ไม่ต้องกรี๊ดครับไม่ต้องกรี๊ด เข้าหัวด้วยครับดูครับเข้าหัว อยากซูมให้ดูครับเข้าหัวด้วยครับเข้าหัวด้วยครับดูเข้าหัวด้วยครับมันโอ้ยมันตีลังกาเข้าหัวด้วยนะครับ ดูครับเห็นไหมครับไม่ต้องกรี๊ด เบาครับน้องเบาเบา โอ้ โดนหาว่าโป เออนานนานทีจะโดนปักปาว่าโปอ่ะเออโอเคน้อมรับครับถือว่าเป็นคำชมหมดกันเลยเขารู้หมด สามพันหกร้อยห้าสิบ วันครับ